ความฝันตลอด สิบ ปีของใบเฟิร์น อัญชสาก็คือการไปเที่ยวปากีสถานสักครั้งนะคะ จุดประสงค์ก็คืออยากไปถ่ายรูปสวยๆค่ะ ก็เลยเลือกใช้บริการ private photo trip ที่มีช่างภาพอาชีพให้สองคน แต่ว่านี่เป็นภาพของเธอเพียงภาพเดียวค่ะ ที่ได้โพสต์ล่าสุดเมื่อวานนี้ ทั้งๆที่ปกติไปเที่ยวที่ไหนจะไม่พลาดอัพรูปรัวๆใบเฟิร์นก็เล่านะคะว่าเหตุผลที่เธอซื้อ private photo trip ค่ะ แต่กลายเป็นว่าเอาใบเฟิร์นเนี่ยไปรวมกับกรุ๊ปทัวร์อื่นๆอีก เก้า คน แบบนี้มันก็ไม่ private สิคะ เวลาถ่ายภาพก็เลยมีจำกัด ส่วนช่างภาพก็ไม่ได้ถ่ายรูปให้เหมือนกับที่โฆษณาเอาไว้ แต่กลับเอาสินค้ามาถ่ายเพื่อรีวิวลงเพจตัวเอง เรื่องนี้ใบเฟิร์นได้ร้องเรียนไปที่ทัวร์แล้วนะคะแต่ทัวร์เนี่ยแจ้งว่าไม่ได้ดำเนินการทริปนี้แล้ว เพราะว่าช่างภาพขอเปลี่ยนผู้ประสานงานฝ่ายท้องถิ่นที่ไม่ใช่ partner กับบริษัททัวร์ มาจนถึงตอนนี้ลูกเพจใบเฟิร์นก็มองว่า เอ๊ะ นี่มันเข้าข่ายการทำทัวร์เถื่อนนะ
ไม่เอาแล้วแบบนี้
ไม่มีใบอนุญาตหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะ บทสรุปก็กลายเป็นว่าลูกทัวร์ทุกคนค่ะ ได้เงินคืนจากช่างภาพคนละ แปดพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าตัวใบเฟิร์นที่ตั้งใจไปถ่ายภาพก็เสียความรู้สึกแล้วก็เสียเวลาไปแล้ว
ทุกคนเรามีเงินมาเก๊าอยู่ เอาเงินมาเก๊ามาลองกัน
สายท่องเที่ยวตัวจริงยังพลาดนะคะ ใบเฟิร์นก็เลยอยากฝากเตือนค่ะว่า ใครเนี่ยจะซื้อทัวร์อะไร อย่าดูแค่เพียงผลงานค่ะ ให้ดูประสบการณ์จริงจากผู้ร่วมทริปก่อนๆด้วย
อ่าทุกคนค่ะตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งวัดแล้วนะคะชื่อวัดว่าอะไรคะคุณโน
แล้วก็ก่อนไปทัวร์ที่ไหนอย่าลืมถามหาใบอนุญาตนะคะ
แชกงมิวนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ ช่างภาพในทริปได้ออกมาโพสต์ขอโทษที่ปล่อยปละละเลยลูกทัวร์แต่ว่าไม่ได้ตอบเรื่องใบอนุญาตแต่อย่างใดนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นวัดที่ใหญ่ มาก